แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 11 กรกฎาคม 2566 เราจะมาอัปเดตสำหรับสิทธิประกันสังคมนะคะ สปสช.มีคำตอบให้แล้ว สิทธิประกันสังคมเปลี่ยนมาใช้สิทธิบัตรทองได้หรือไม่ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.แนะการย้ายสิทธิประกันสังคม มาใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสิทธิบัตรทอง 30 บาท สามารถทำได้ ในกรณีที่ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ลาออกจากงานหรือว่างงานแล้วไม่ได้ส่งเงินสมทบต่อนะคะ ตามมาตรา 39 ซึ่งสิทธิประกันสังคมจะคุ้มครองผู้ประกันตนต่ออีก 6 เดือน หลังพ้นระยะเวลาคุ้มครอง 6 เดือนแล้วนะคะ ผู้ประกันตนคนดังกล่าวจะต้องออกจากระบบประกันสังคม และเข้าระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งสามารถลงทะเบียนเพื่อเลือกหน่วยบริการได้ หากยังไม่ได้ลงทะเบียนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ได้จัดระบบลงทะเบียนแทนให้ และในภายหลังสามารถเปลี่ยนหน่วยบริการประจำหรือสถานพยาบาลได้ปีละไม่เกิน 4 ครั้งนะคะ กรณีลงทะเบียนเพื่อเลือกหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สามารถตรวจสอบรายชื่อหน่วยบริการประจำได้ที่เว็บไซต์ ลิงก์แอดจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ โดยเลือกลงทะเบียนออนไลน์ด้วยตนเองได้ 2 ช่องทางก็คือแอปพลิเคชันของสปสช.เข้าไปแล้วเลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเองนะคะ หรือ LINE สปสช. ID @nhso เลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเอง และหากไม่สะดวกลงทะเบียนออนไลน์นะคะ สามารถติดต่อด้วยตนเอง 1. ต่างจังหวัดนะคะ ติดต่อที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต.โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านวันและเวลาราชการ 2. กรุงเทพมหานครสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ชั้น 2 อาคาร B ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะคะ ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพ หรือโทรสายด่วน 1330 สำหรับการใช้สิทธิ์เข้ารับบริการสุขภาพมีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. ติดต่อที่หน่วยบริการปฐมภูมิ หน่วยบริการประจำของผู้มีสิทธิ์บัตรทอง กรณีเกินศักยภาพจะส่งตัวไปหน่วยบริการที่รับส่งต่อ 2. แจ้งความจำนงใช้สิทธิ์บัตรทองก่อนรับบริการ และท้ายสุด 3 แสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ อัปเดตนะคะ สปสช.มีคำตอบให้แล้ว สิทธิประกันสังคมจะเปลี่ยนมาใช้สิทธิบัตรทอง 30 บาท ทำได้หรือไม่ และจะต้องทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบแล้ว ต้องดูให้จบนะคะ